สวัสดีครับพวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้ผมโจปิยะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรวมลับจับอสังหาในโอกาสแห่งนี้ด้วยครับผมวันนี้เนี่ยเรามายืนอยู่ที่โครงการริชนานานั่นเองซึ่งอยู่สุขุมวิทซอย 3 อยากรู้ว่าดีไซน์การตกแต่งเป็นอย่างไร แถมมันจะมีของแถมอะไรที่น่าสนใจ พาพวกเราไปรับชมในโครงการได้เลยนะครับ ไปยังนะครับ
คือตรงนี้มันมี แล้วก็มีสถานีรถไฟฟ้าถือว่าใกล้ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็คือเราสามารถทำเตียง king size ได้แล้วก็เป็นห้องบริการห้องทำความสะอาดได้ครับ
สนใจเรื่องนี้มาก
อ๋อลงทุนใช่ไหมครับคืออย่างนี้ยคุณลูกค้าในการลงทุนนะครับ คือสมมติถ้าลูกค้าซื้อห้องอยู่นะครับแต่ลูกค้าต้องการเงินที่จ่ายมากลับคืนไป
ครับ
ของเราก็จะมี chain โรงแรมที่เป็นของโคโคเทลของญี่ปุ่นดูแลในเรื่องการหาลูกค้าการทำความสะอาดแล้วก็ maintenance การบำรุงรักษาทั้งหมดเลย
เราไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมแล้วก็เราก็จะคืนคือสัญญาเนี้ยอยู่ในโคโคเทลระยะเวลา9 ปีนะครับ
ครับ
3 ปีแรกเราการันตีให้ครับ
3 ปีแรก
7% ครับ
7%
ใช่เพื่อลองดูได้นะครับ
คือที่
ผมชอบที่สุดคือเพราะมันใกล้กับทาง
เนี่ยมันเหมือนโรงแรมเลย
ใช่ครับ
นี่ได้ข่าวนะ Rich นานามีโปรแกรมการลงทุนด้วย อยู่ที่ว่าใคร สนใจที่จะซื้อเพื่อการลงทุนจริงๆ อันนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันโดยละเอียดนะ เพราะว่าถ้าพูดในคลิปเนี่ยอาจจะมีข้อมูลไม่เป๊ะสำหรับทุกคนนะ อาจจะมีความคลาดเคลื่อนก็ได้ และนี่ในทรงของ2ห้องนอนนะทุกคน เดี๋ยวไปดูส่วนกลางสระว่ายน้ำกันเลยดีกว่าเนาะ
อันนี้ที่เราพูดถึงกัน8 ล้านห้อง
หนึ่งห้องนอน
คือถ้าลูกค้าซื้อจากเราใช่ไหมครับแล้วต้องการลงทุนเราจะแต่งให้เป็นแบบนี้เลย
35 ตารางเมตร ราคาอยู่ที่8 ล้านนะทุกคน
เพราะว่าโทนสีจะเป็นโทนของโรงแรมโทนจะเป็นสีประมาณนี้ครับขอบทองสีเขียว
เนี่ยดีไซน์แบบ
แล้วก็สีก็จะมี
อลังการงานสร้างเลย
ในกรณี8 ล้านเราตีเป็น8ถ้วนก่อนนะประมาณ8 ล้านจ่ายมาแล้วต้องการเงินคืน
ติดอะไรวะเนี่ย
ใช้เวลา9 ปีนะครับน่าจะคืนทุนประมาณ5-6 ล้านแหละ
มาดูห้องน้ำก่อน นี่คือ1ห้องนอน1ห้องน้ำนะทุกคน
7%ต่อปีใน1 ปีน่าจะประมาณ200,000 บาท มา สามารถดูได้
เนี่ยวิวก็จะประมาณ
คนระดับคน ฝั่งนู้นน่าจะเป็นพวกฝรั่งเยอะใช่ไหม ฝั่งทางขวาเป็นอาหรับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นฝรั่ง
นี่ถ้าใครลงทุนนะ
แล้ว เราจะใหม่ที่สุดแล้ว
จะ support ให้ทุกอย่างหมดเลย
แล้วตึกที่อยู่ใกล้ๆกันก็จะไม่มี
สัญญาก็
วันนั้นวิวที่มองเห็นก็จะใหม่
โดยข้างต้นก็ประมาณนี้นะ
น่าสนใจนะผมว่าตรงเนี้ย
ส่วนกลางของโครงการจะมีอยู่2ชั้นคือชั้น4ซึ่งมี นี่สระว่ายน้ำมีฟิตเนส co-working space และห้องประชุมส่วนบนสุดนี้จะเป็น rooftop ครับทุกคน นี่คือสระว่ายน้ำมีสระเด็กกับสระทั่วไปแบ่งกันโดยชัดเจนครับและนี่คือ co-working space เลย ตรงโน้นจะเป็นซาวน่าและขึ้นไปชั้นบนสุดจะเป็นในส่วนของนี่เลย ฟิตเนส เดี๋ยวต้องแบบไล่มุมสูงก่อนนี่จะเห็นเลย มันจะมีฟิตเนสอยู่ตรงนั้นครับนี่ โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวสรุปตอนท้ายคลิปดีกว่าครับ มาว่ากันต่อในส่วนของ The Rich Nana เลยดีกว่า The Rich Nana หรือ The Rich เพลินจิตเนี้ยซึ่งเป็นคอนโดที่ก่อตั้งโดยบริษัท ริชชี่ 2002 จำกัดมหาชนซึ่งเป็นบริษัทที่ เรียกได้ว่าเป็นที่ยอมรับในระดับหนึ่งเลยนะแล้วคอนโดนี้เนี่ยมีทั้งหมด 32 ชั้นและชั้นบนสุดคือเป็น rooftop และส่วนกลางเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 4 ชั้น 4 จะมีห้องประชุมมีสระว่ายน้ำ co-working space และฟิตเนสนั่นเองแล้วรวมไปถึงห้องสปาด้วยสำหรับในส่วนของห้องแต่ละห้องที่ในการปล่อยเช่าหรือว่าในการซื้อเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่แบบว่า35ตารางเมตรนะถ้าไปคูณกับ270,000นะ อยู่ที่9ล้านนะแต่จริงๆแล้วอ่ะห้องอ่ะมันเริ่มที่8ล้านนั่นเองแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราคำนวณให้ดูว่าต่อตารางเมตรอ่ะอยู่ที่ 270,000นะคาดว่าในอนาคตเนี่ย ราคาของเนื้อที่ต่อตารางเมตรเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยไม่มีวันลดเลย นี่คือ1ห้องนอนนะส่วน2ห้องนอนเนี่ย2ห้องนอนก็จะอยู่ที่อะไรนะเอาง่ายๆเอาตีกลมๆอ่ะ60นะ60คูณกับ 270,000นะจะอยู่ที่16ล้านนั่นเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยใน17ล้านเนี่ยก็คือในส่วนของ2ห้องนอนนั่นเอง2ห้องนอนเนี่ยมันจะมี2ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็มี2ห้องนอน1ห้องน้ำนั่นเอง ซึ่ง2ห้องนอนแห่งนี้กับ1ห้องนอนเนี่ยมันจะมีระบบ IP Program หนุนด้วยซึ่งจะมีบริษัทที่เป็นตัว support ก็คือเชลโรงแรมจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองสัญญา9ปีทุกคน9ปี และผลตอบแทนอยู่ที่ 600,000 บาทต่อปีนั่นเองนั่นคือข้อมูลเบื้องต้นนะ และยิ่งเป็น ส่วนอื่นๆที่นอกเหนือจากนั้นก็คือจะมี co-partner กับโรงพยาบาลชั้นนำอย่างโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็ในส่วนของมีห้างสรรพสินค้าอยู่ในตัวโครงการนั่นก็คือ Rich Walk นั่นเองไปหาดูได้เลยนะก็จะมีพวกเสื้อผ้าแบบอินเดียพวกของกินพวกแบบคลินิกอ่ะ มีให้ support ครบเลยนะเป็นคอนโดที่วิเศษมากๆแล้วมันแตกต่างจากโครงการแบบที่แบบในโครงการอื่นไม่มีเลยเนาะและการเดินทางเนี่ยถ้าแบบเป็น layer นะ layer 1 กิโลเมตรเนี่ยจะเจอ ตึกที่แบบว่าตึกอะไรนะตึก กรุงไทยเซ็นทรัลแอมบาซีเซ็นทรัลชิดลมแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ layer ที่2เนี่ย2 กิโลเมตรจะเจอเซ็นทรัลชิดลม เทอร์มินอล 21 เซ็นทรัลเวิลด์และในส่วนของเอ็มสเฟียที่กำลังก่อสร้างอยู่และเอ็มควอเทียอีกด้วยเฮ้ยเอ็มควอเทียเอ็มสเฟียเนี่ยมันจะอยู่ใน3 กิโลเมตรก็จะเจอกับพารากอนอีกด้วยนะสำหรับตัวโครงการริชนานาแห่งนี้นะมันจะแบบว่าห่างกันแบบว่าการเดินทางแบบ layer เลยนั่นคือความพิเศษของ The Rich นานาที่มาแบ่งปันในโอกาสแห่งนี้วันนี้เวลาหมดเวลาสมแก่เวลาพอดีขอบคุณทุกคนที่แบบว่าอุตส่าห์ดู ตั้งใจดูตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปได้เลยเนาะก็เอาไว้พบกันในโอกาสต่อไปจะมาชมคอนโดโลมซึ่งคอนโดนี้นะเป็นคอนโดที่อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาล BNH นั่นเองอยู่แถวศาลาแดงจะเป็นอย่างไรงั้นติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาสมแก่เวลาพอดีซับดีอยู่อย่างมีความสุขนึกถึงคุณโจปิยะ Property Invest Consultant ครับผมลากันแล้วเอาไว้เจอกันใน ตอนถัดไปขออนุญาตปิดคลิปครับสวัสดีครับ